สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาทำตำถั่วใส่แคบหมูนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะนำถั่วฝักยาวไปล้างให้สะอาดก่อน เมื่อล้างเสร็จแล้วเราจึงนำมาเด็ดเป็นท่อนๆประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็จะไม่ยุ่งยากอะไร แค่เตรียมพริกขี้หนูสวน กระเทียม มะเขือเทศและปลาร้าสับค่ะ ซึ่งบางคนก็ใส่น้ำปลาร้าแทนปลาร้าสับก็ได้นะคะ หญิงมอจะนำส่วนผสมทุกอย่างห่อใบตองไปปิ้งไฟก่อนนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเตาถ่าน ก็ใช้เตาแก๊สหรือว่าไมโครเวฟหรือหม้ออบความร้อนก็ได้ค่ะ หรือบางคนจะนำไปใส่กระทะคั่วที่เตาแก๊สก็ได้ค่ะ ส่วนปลาร้าสับนั้นเราก็ไปหมกหรือว่าคั่วให้มันสุกก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมของน้ำพริกสุกแล้ว จึงนำมาโขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นจึงใส่ปลาร้าและใส่แคบหมูตามลงไปด้วย ตามด้วยถั่วฝักยาวที่เราเด็ดไว้นะคะ เราจะโขลกไปเรื่อยๆ โดยใส่แคบหมู ใส่ถั่วฝักยาวสลับกันนะคะ เมื่อถั่วฝักยาวและแคบหมูละเอียดแล้ว จึงใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เราจะคนให้ทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วตักใส่จานนะคะ นี่คือหน้าตาของตำถั่วฝักยาวใส่แคบหมูของหญิงมอค่ะ หญิงมอจะบีบมะนาวใส่อีกสักเล็กน้อยเพื่อให้มีรสเปรี้ยวนะคะ แต่หากใครไม่ชอบรสเปรี้ยว ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ รสชาติของตำถั่วฝักยาวใส่แคบหมู จะออกรสเปรี้ยว ใช้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ